เห็นสีน้ำเครื่องนี้แล้วคอแห้งเลยครับ จบไป 54,490 สเปคจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เริ่มที่ CPU จาก Intel i5 14400F การ์ดจอ 5060 Ti ASUS Prime 16 GB Mainboard B760 MA MSI Pro Wi-Fi RAM Corsair Vengeance RGB 32 GB บัตร 5,600 M.2 Hexaem Future 1 TB Power Supply Thermaltake GFA 3 850 วัตต์ 80 พัท Go ตัวเคสจาก Hi Y60 เครื่องนี้ใช้ระบบระบายความร้อนแบบชุดน้ำเปิดจากแบรนด์ไบซากิและ Fitmod ลูกค้าเลือกใช้สี fitting ข้อต่อเป็นสี Black Nickel และน้ำเป็นสีเหลืองทองครับสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้เครื่องแบบนี้ สามารถทักเข้ามาคุยหรือปรึกษาสเปคกับทางร้านได้เลยนะครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินครับ ขอบคุณครับ